Is my own life Channel นะครับมาอยู่ที่ วัดเด่นกระต่ายนะครับ อยู่หน้าพระประธานพรหมมหามงคลจักรวาลนะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับ ขึ้นมาไม่เท่าไหร่เหนื่อยแล้ว
Is my own life สวัสดีครับ วันนี้ก็มากันที่ วัดเด่นกระต่ายนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ในช่วงนี้กำลังจะมีการ สร้างอุโบสถนะครับ นะบริเวณนี้เลยนะครับเห็นรูป นิมิตไหมฮะนี่นะครับสถานที่ตรงนี้แหละนะครับ กำลังก่อสร้าง เป็นพระอุโบสถนะครับก็จะมีสระ ล้อมรอบนะครับ นะก็ความคิดสร้างสรรค์นะฮะที่จะทำพระอุโบสถกันตรงนี้นะครับ ก็บรรยากาศอยู่ บรรยากาศวันนี้ร่มรื่นนะครับหลังจากฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะ <laughs> อากาศก็เลย เย็นสบายดีนะครับ นะฮะ ใครจะร่วมบุญร่วมกุศลนะครับสร้างพระอุโบสถวัดเด่นกระต่ายก็เชิญนะครับ เดี๋ยวไปด้านบนกันนะครับมีพระพุทธรูป นะครับที่เขาได้สร้างไว้นะครับมาขึ้นบันไดด้วยกันนะครับ บันไดก็กว้าง ขวางนะครับหนึ่งขั้นก็ก้าวสองทีแหละนะครับ ก็ได้กำลัง ขากันเลยทีเดียวนะครับ นะครับ เดินขึ้นไปด้วยกันไหม มาด้วยกันนะครับมีที่พักนะครับ พักเหนื่อยกันด้วยนะครับจะพักศาลา ด้านซ้ายนะครับ ศาลาด้านขวานะครับหรือใครจะไปแต่งเติมศาลานะครับ ก็ยินดีนะครับทางวัดยินดีอยู่แล้วเนาะนะครับ ไปชมพระพุทธรูปกันด้านบนนะครับ ไม่ได้หาข้อมูลมานะครับว่าสูงเท่าไหร่สร้างเมื่อไหร่นะครับ <laughs> ก็สร้างอยู่บน ภูเขา หลังวัดนะครับที่สูงพอประมาณนะครับไม่ได้สูงมากมายนะครับ แต่ขึ้นไปแล้วก็โอ้โห สดชื่นดีเลยทีเดียวนะครับถ้าแดดไม่แรงนะครับ แต่ถึงว่าแดดแรงนะครับแต่ก็ลมพัดอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ด้านบนนะครับมองมาด้านตะวันตกก็จะเห็น เขต อำเภอเมืองนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับน่าขึ้นไปนอนนะครับอ่านหนังสือ ชมวิวทิวทัศน์รอบๆนั้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงให้เป็นจุดชมวิว ได้ 360 นะครับเพราะว่ามีต้นไม้ด้านข้างอีกเยอะนะครับถ้าตัดต้นไม้ไปก็เสียดายธรรมชาติเนาะนะครับ ก็อยู่ ที่วัดเด่นกระต่ายนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ แวะ กราบพระกันนะครับแวะพักเหนื่อยกันนะครับ ก็แวะกันได้ที่วัดเด่นกระต่ายนะครับ พักชม เดินออกกำลังกายนะครับหลังจากนั่งรถกันนานแล้วขึ้น บันไดนะครับไป ชมพระพุทธรูปนะครับไปกราบไป ไหว้กันนะครับ ครับก็ได้ผ่านไปก็นำภาพมาฝากกันนะฮะ สำหรับพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่จะ ร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดเด่นกระต่ายก็ยินดีนะครับเรียนเชิญได้นะครับ เขาบอกว่าวัดกับบ้าน ช่วยกันส่งเสริมอะไรนะ พูดไม่ถูกอีก วัดจะดี เพราะมีบ้าน อะไรนะโอ้ ผมไม่เคยมีอยู่ในสมองเลยเนาะไอ้พวกนี้ไม่จำจริงๆนะครับ <laughs> นะบ่นอีกแล้วนะครับ นะก็มันไม่ได้อย่างใจเนาะนะครับพูดอะไรก็จำไม่ได้นะครับ คิดว่าจำได้ก็จำไม่ได้ซะแล้วนะครับเอาขอบคุณมากมายนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้กัน Is my own life Channel สวัสดีครับ